มาเกียบครับ ชมเลย อ๋อครับ ไอ้ขายยังไงครับเนี่ย
ขายถุงละยี่สิบจ้ะ
อ๋อถุงยี่สิบ ถุงหนึ่งมีจักแผ่นครับ
สองแผ่น
สองแผ่นเนาะครับครับ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบว่าวบ่เพิ่นข้าวเกรียบนั่นนะข้าวเกรียบว่าวบ่ครับ
ฮะ
เขาเอิ้นหยังข้าวเกรียบว่าวบ่มา
จ้ะอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเอิ้นข้าวโป่งจ้ะ
ข้าวโป่งนะอ๋อครับ
ข้าวโป่งข้าวเกรียบเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เออครับข้าวโป่งข้าวโป่ง ครับ ถุงละยี่สิบถุงหนึ่งมีสองแผ่น
ค่ะ
ครับ ตลาดนัด
คันเอาสามถุงคันเอาสามถุงซี้ก็ห้าสิบจ้ะ
บ้านกำแพง อ๋อครับสามถุงก็ห้าสิบอ๋อลดราคาพิเศษ ไทยเอิ้นข้าวเกรียบว่าวบ่ครับเนี่ย
จ้ะคนไทยเอิ้นข้าวเกรียบว่าวอะค่ะ
เราเอิ้น ครับเราเอิ้นข้าวโป่ง นะครับใหม่ๆสดๆตลาดนัด
ใหม่ๆสดๆจ้ะ
ตลาดนัดสามแยกบ้านกำแพง นะครับ
มีกระบอกขั่วก็มีเด้อจ้ะ
ทุกวันศุกร์ นะอ๋อ กระบอกขั้ว
ค่ะ
อ๋อหากินยากนะทุกนี้ครับกระบอก
หากินยากเด้อจ้ะ
ครับครับกระบอก
ขายถูกๆถุงละสิบบาท
อ๋อกระบอกนะครับนะ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปชมครับเดี๋ยวชมข้าวเกรียบข้าวโป่งก่อนเดี๋ยวมานั่งข้าวโป่ง ใหม่ๆสดๆครับตลาดนัด วันศุกร์สามแยกบ้านกำแพง
ค่ะ
ครับไปขายงานหลวงหลวงปู่ต้นป่ะครับเนี่ย
ไปค่ะ
ไปที่เออครับครับเริ่มเริ่มเมื่อใดครับเนี่ย
สามสิบ
สามสิบเนาะสามสิบไปเริ่มเลยอ๋อครับครับ สามสิบมหรสพยังบ่ค่อยมีเห็นบ่สิมีสามเอ็ดบ่
ค่ะ
ครับผม
อ่าสามสิบ
มีสามสิบเอ็ด
อ่าสามสิบนี่มีแข่งขันฟุตซอลนัดชิงชนะเลิศ
ค่ะ
เออไปเริ่มเลยครับโอ้พี่น้องเขาที่ไปร่วมงานหลายอยู่ครับ งานใหญ่ปีนี้จัดจัดหลายมื้อนะปีนี้ปีนี้ครับ
หลายมือ
ครับปีนี้จัดหลายวัน จัดหลายวันนะครับจัดหลายวัน อืม
ไม่เข้าใส่ได้น้ำ เออพูดว่า มันจะบ่เข้า ก็จะขอเอาอ่างนี่ใส่ไว้ เนี่ย อันนึงอ่ะ ใส่ออกได้
อืม
มัน
ม่วงก็ได้
ครับ
สีม่วงเป็นเป็นข้าวก่ำข้าวดำจ้ะ อันไปซื้อ
เดี๋ยวขังร้องให้เขาจะอันนี้เดียวไม่ขาดเลย เอาผู้บอลที่เป็นไฟ
เอาแล้วแถวอันดีสีม่วงแล้วยังว่า มันหยัง <laughs>
อืมครับครับ
ข้างดีก็ได้ก็เรียกแม่
ใหม่ๆสดๆนะครับ ตลาดนัดวันศุกร์สามแยกบ้านกำแพงนะครับ ข้าวโป่ง ข้าวเกียบว่าวนะ นะครับผู้ใดว่างมาอุดหนุนได้ครับเนี่ยนะครับ
แม่ค่ะแม่ค่ะฝากเพิ่นจักแทนแน่แซ่บนี่
ครับ อ่าคุณยาย อันนั้นมันเขายังครับมะม่วงเนี่ย
ข้าวกำ
ข้าวอันเหนียวดำเฮาจ้ะ
ข้าวเหนียวดำโอ้ครับครับครับ สีม่วงๆคือข้าวเหนียวดำ
แม่อันบ่มีผู้ใดวางดอกจ้ะ บ่มีผู้ใด
ข้าวเหนียวดำ
จ้า
อ๋อสีม่วงๆนี่ข้าวเหนียวดำนะครับนะ
ค่ะ
ครับข้าวเหนียวดำ โอ้คุณยายจะกินของแซ่บตัวเนี่ยห่อนๆใหม่ๆเด้อเนี่ยเด้อเอาไปฝากลูกฝากหลาน สามถุง ห้าสิบถุงเดียว
ถุงเดียวยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ ถุงเดียวยี่สิบนะครับ ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบนะครับ นี่คือข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำครับ อืม คุณยายฮ้อนบ่คุณยาย อ่าเอาหยิบครับอ่าวางก่อนนะวางก่อนเด้อฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ให้มันเย็นซะก่อนเด้อ ถ้ามันบ่เย็นมันบ่กรอบมันจะออกเหนียว
เออครับครับครับ อ่าแป๊บนึงเด้อรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับครับ ครับครับครับรอแป๊บนึงครับอ๋อซื้อเอาไปย่างเองเออดีกันแล้วครับ หนาหนาวนี่หนาวฮอดพุ่นเด้กุมภาพันธ์เด้เนี่ยเพิ่นว่าเนี่ย ป๊าดติโท
ปีนี้ฝนสิมาง่ายบ่ค่ะ
ตายตาย ปีนี้เห็นบ่ครับปีนี้ฝนจะน้อยกว่าปีหกห้าต้นครับปีนี้เพิ่นว่าต้นครับ
ค่ะ
นะครับฝนฝนที่บ่หลายทั้งปีแล้วได้ปีนะครับเด้อ
จ้า
ปีแล้วเนี่ยฝนตกได้เดือนมกราครับก็ตกแล้วกุมภาก็ตกมีนาก็ตกปีที่แล้วหกห้าแต่ปีนี้ฝนที่มาตามฤดูมันครับเด้อ
จ้ะ จ้า
ครับพฤษภามิถุนาหลังค่อยที่มาครับ ครับ ครับ อยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคนเด้อครับเด้อเฮงๆรวยๆครับผู้ใดมาอุดหนุนครับนี่มาตลาดนัดบ้านกำแพงครับมาอุดหนุน นะครับของ ขนมบ้านเฮาครับเนี่ย นะครับขนมบ้านเรานะครับ
ภูมิปัญญา
ครับผม
อันชาวบ้าน อัน แต่พ่อแต่แม่เราเนาะเพิ่นเฮ็ดมา
ครับผมนี่ครับนี่ภูมิภูมิปัญญานะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
จ้ะ
ขนมโบราณนะครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้หากินยากครับเนี่ยบางทีก็ได้ครับ บางคนก็เลิกเฮ็ดแล้วครับเนี่ยนะ ครับขอบคุณนะครับเด้อสวัสดีครับ เอาไปเล่นข้างในก่อน ฮ้อนแต่ว่า